ท่านเคยรู้สึกเหมือนกับว่าเราอึดอัด ทำไมเราถึงชอบปวดเมื่อยตัวเมื่อยสะโพกสะบักขากันบ้างไหมคะ วันนี้ค่ะตุนจะนำมาฝึกในท่าที่ง่ายมาก ง่ายมากๆเลยค่ะ อย่างใน banana pose หรือท่ากล้วยนะคะ ท่ากล้วยเนี่ยเป็นท่าที่ดูเหมือนง่าย แต่สามารถยืดได้ทั้งลำตัวนะคะ ประโยชน์ของท่าสามารถยืดสะโพก แล้วก็ลำตัวด้านข้างได้ทั้งหมดรวมถึงสะบักหัวไหล่ด้วยนะคะ มือทั้งสองข้างนะคะแนบชิดติดลำตัวก่อนนะคะ แล้วก็ให้ยกขาขวา วาง ดันงอเข่าขวามาก่อนและงอเข่าซ้ายตามไปนะคะ หายใจเข้าค่ะ เราอาจจะใช้วิธีการกางแขนทั้งสองข้างนะคะ เพื่อให้การหันตัวของเราเนี่ยง่ายขึ้น หายใจเข้าบิดตัวไปทางด้านซ้ายค่ะ แล้วเหยียดขาทั้งสองข้างออกไป นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วให้เอาปลายเท้าทั้งสองข้างนะคะไขว้กันไว้ อาจจะไขว้จากขาด้านล่างไขว้ด้านบนก็ได้ หรือด้านบนไขว้ด้านล่างก็ได้ เอาที่เราสะดวกค่ะ แล้วประสานมือทั้งสองข้างค่ะ เหมือนลักษณะกำลังจะบิดขี้เกียจนะคะ เหนือศีรษะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆบิดค่ะ เท้าขยับได้เล็กน้อยนะคะ บิดตัว ให้สะโพกด้านขวานะคะ แนบชิดลงสู่พื้นค่ะ เห็นไหมคะ ค่อยๆบิดมา แล้วแขนทั้งสองข้าง พยายามให้ข้อศอกตึง แต่หัวไหล่ไม่เกร็งผ่อนสบายๆค่ะ หน้าอาจจะหันไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้ เอาที่เราหันแล้วมีความรู้สึกสบายค่ะ หายใจเข้านะคะ ท่านี้จะช่วยในการยืดสะโพกและลำตัวด้านข้างค่ะ หายใจเข้ายืดตัวไป หายใจออกค่ะ ให้ใช้ลักษณะเหมือนกับอยากดึงส่วนครึ่งล่างลำตัวยืดออกไปด้านล่าง และอยากยืดส่วนครึ่งบนลำตัวยืดขึ้นสู่ด้านบนค่ะ หายใจเข้านะคะ ค่อยๆบิดกลับมา หายใจออกลดลงค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ตั้งเข่านะคะ ทั้งสองข้าง แล้วหายใจเข้านะคะ พับเข่าขวาลง เหยียดขาทั้งสองข้างไปค่ะ ลักษณะเฉียง 45 องศานะคะ และไขว้ปลายเท้าไว้ค่ะ หายใจเข้านะคะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆบิดลำตัวด้านซ้ายค่ะ เห็นไหมคะ บิดช้าๆ ให้ลักษณะเหมือนอยากให้สะโพกแนบชิดสู่พื้นค่ะ บิดมาค่ะบิดมา สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกตึงมากนะคะก็สามารถขยับปลายเท้าให้มาเป็นลักษณะคล้ายๆเส้นตรงได้เล็กน้อยแต่อย่าถึงกับตรงมาก และบิดไปค่ะสะโพกสังเกตนะคะสองข้างจะแนบชิดติดพื้นแล้ว ใบหน้าหันไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้เอาที่เรากำลังสบายค่ะ และหายใจเข้ายืดตัวออกไปค่ะ หายใจออกให้ใช้ความรู้สึกของลมหายใจ อยากดึงตัวส่วนล่างออกไปไกลๆสู่พื้นนะคะและดึงลำตัวครึ่งบนเหยียดขึ้นเหนือศีรษะผ่านไปค่ะ คงสภาวะการหายใจนะคะแบบนี้ไว้สัก3รอบลมหายใจค่ะ ครบ3รอบแล้วค่อยๆลืมตาช้าๆนะคะแล้วหายใจเข้าพลิกตัวไปด้านขวาก่อน หายใจออกค่อยๆตั้งเข่าและลดลงกลับมาสู่ท่าค่ะ กอดเข่าสองข้าง หายใจเข้ายกศีรษะชิดเข่า หายใจออกลดลงค่ะ ให้หันลำตัวนะคะไปทางด้านขวานะคะเดี๋ยวตุ้นจะหันไปทางด้านซ้ายไม่ได้เห็นชัดขึ้น แล้วค่อยๆประคองตัวลุกขึ้นนั่งค่ะ ค่ะวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับ banana pose หรือท่ากล้วยของเรานะคะ ลองฝึกกันดูนะคะว่าจะกล้วยสมชื่อท่าหรือเปล่าแต่ทั้งนี้นะคะจะให้เห็นผลได้อย่างทันใจไหมอยู่ที่การฝึกค่ะความมีวินัยในการฝึกอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3-4 ครั้งค่ะ อาการของท้องอืดอาหารไม่ย่อยเนี่ยสามารถพบได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะตั้งแต่เด็กวัยรุ่นจนถึงวัยผู้สูงอายุ ถ้าเราพบแรกๆนานๆทีเป็นก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะแต่ถ้าเราเป็นประจำบ่อยครั้งเนี่ยให้สันนิษฐานได้เลยนะคะอาจจะมีโรคประจำตัวอย่างโรคกระเพาะหรืออะไรก็ตามที่เป็นแก๊สในกระเพาะอาหารที่เกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารนะคะต้องไปพบแพทย์กันวันนี้ค่ะตุลเลยนำวิธีการฝึกโยคะนะคะในการบำบัดอาการท้องอืดและอาหารไม่ย่อยมาฝากกันค่ะ นั่งนะคะเหยียดขาซ้ายออกไปค่ะ พับขาขวานะคะตอนที่พับขาขวาเนี่ยค่อยๆพับนะคะเราจะไม่ดึงขาลักษณะนี้ทันทีเพราะว่าอาจจะบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าได้ค่อยๆค่ะดึงขาออกไปด้านข้างเล็กน้อยและพับมาค่ะ ให้เอาหลังเท้านะคะวางบริเวณขาหนีบเพื่อที่เวลาที่เราจะก้มนะคะบริเวณส้นเท้าจะกดนวดไปบริเวณอวัยวะช่องท้องนะคะเป็นการขับลมได้ดีทีเดียวค่ะ แล้วเราตั้งขาเห็นไหมคะถ้าเกิดผู้ฝึกใหม่ตูนแนะนำให้ เอาขาปล่อยไปข้างหน้าสบายๆแต่ผู้ที่ฝึกมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยสามารถกระดกปลายเท้าขึ้นมาได้วางมือข้างลำตัวค่ะ หายใจเข้านะคะยกมือพนมสูงหายใจออกยืดลำตัวไปค่ะ สุดลมหายใจออกแล้วจับที่ปลายเท้านะคะ จับไม่ถึงส่วนไหนของขาก็ได้ อาจจะเป็นน่องเข่าก็ได้นะคะ และขยับสะโพกอีกครั้งหนึ่งหายใจเข้ายืดลำตัวค่ะ หายใจออกค่อยๆลดศีรษะลงไปช้าๆค่ะ เราจะลดไปในลักษณะของการ กดนะคะ จากสะโพกพับลงไป ส้นเท้าจะกดนวดบริเวณช่องท้องค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆและผ่อนคลายค่ะ หายใจเข้า ขึ้น ยกมือพนมสูง หายใจออกแหงนหน้าหลังตรง ลดลงค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนข้างนะคะ เหยียดขาขวาออกไป พับขาซ้ายค่ะ จังหวะที่เรางอนะคะ เอามือไปช่วยจับเล็กน้อย ป้องกันการบาดเจ็บค่ะ แล้ววาง ขยับสะโพกทั้งสองข้าง ให้ก้นกบแนบชิดติดพื้นนะคะ วางมือข้างลำตัว หายใจเข้า ยกมือพนมสูง หายใจออกค่อยๆยืดตัวไปจับปลายเท้า ช้าๆค่ะ พร้อมลมหายใจออก และหายใจเข้ายืดลำตัวอีกครั้ง หายใจออก ลดศีรษะลงค่ะ ยืดออกไปไกลๆค่ะ ใครไม่สามารถเอาศีรษะลงที่เข่าได้นะคะ เอาเท่าที่เราทำไหว แต่ยืดหน้าไว้ค่ะ พอไปสุดแล้วให้กดคางชิดอกค่ะ หายใจเข้า ขึ้น ยกมือพนมสูง หายใจออกแหงนหน้าหลังตรง ค่อยๆลดมือลงค่ะ ต่อด้วยปัจจิโมตานาสนะนะคะ เหยียดเท้าทั้งสองข้างออกไป ขยับก้นค่ะ ให้ก้นกบแนบชิดติดพื้นนะคะ วางมือข้างลำตัว หายใจเข้า ยกมือพนมสูง หายใจออกยืดตัวก้มช้าๆ อยู่กับลมหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ หายใจเข้า ขึ้น ยกมือพนมสูง หายใจออกแหงนหน้าหลังตรง ลดมือลงค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ท่านอนกันนะคะ ลดลงนอนหงาย กอดเข่าสองข้างค่ะ ให้เอามือทั้งสองข้างค่ะ จับส้นเท้าจากด้านนอก มันจะทำให้บริเวณหน้าขาและหน้าท้องเนี่ยติดกันได้มากขึ้นนะคะ หายใจเข้าค่ะ ยกศีรษะขึ้นค่ะ หายใจออก ลดลงค่ะ เหยียดเท้าออกทั้งสองข้าง พักนะคะในท่าศพสวาสนาค่ะ